สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเข้าสวนผักสวนครัว ของบ่าวต้นเองเด้อครับเด้อ ปลูกผสมผสานไว้หลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่าพระเอกของสวนนี่ก็สิมี นี่แหละครับ ผักกาดเขียวปลีครับพี่น้อง ปลูกเอาไว้ คั้นส้มนะครับเด้อ25 มื้อแล้วครับ พอดีตัดแล้วนะครับเด้อ พี่น้อง ปลูกแบบ อินทรีย์ครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจักอย่างเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิบอกนะครับเผยเคล็ดลับวิธีการปลูก วิธีการดูแลครับพี่น้อง ผักกาดเขียวนี่ก็ช่วง แยกเบี้ยมาลงนี่นะครับ ผมเพาะเบี้ยก็เพาะในแปลงธรรมดาเด้อครับเด้อเพาะแปลงดินทั่วไปนี่แหละครับ บ่ได้เพาะในถาดในหลุมมีหยังเด้อ พอแยก มาปลูก หลังจากที่ เบี้ยได้ประมาณ20 มื้อครับ20 มื้อผมก็แยกมาลงแปลงปลูก เฮาก็เลือกเอาแต่ต้นที่ มันแข็งแรงนะครับหรือว่าต้นที่สมบูรณ์ มาปลูกครับพี่น้อง ตอนแลงๆนะครับเด้อ ให้แยกมาปลูกมาลงแปลงปลูกตอนแลงๆครับ แต่เป็นตอนเช้ามันก็อาจสิเหี่ยวได้พี่น้อง แต่แม่นว่าเฮาบ่มีหยัง มากางมาคลุมนะครับเนาะ ให้เป็นตอนแลงๆหรือว่าตอนเย็นนะครับเด้อ25 มื้อเลยครับ ก็สิพอตัดพอเก็บแล้วพี่น้องนะครับเด้อ สิเอาไปคั้นส้มเลยครับ เบิ่งความสมบูรณ์ครับพี่น้อง ทั้งใบ ทั้งต้นมันก็อวบ ผมดูแลด้วยการฉีดพ่น ฆ่าแมงต่างๆนะครับ ด้วยน้ำขี้เถ้าครับพี่น้อง ผมหมัก ขี้เถ้าถ่านนะครับได้ขี้เถ้าฟืนเฮานี่แหละครับ หมักไว้หนึ่งคืนพี่น้อง อัตราในการหมักของขี้เถ้าครับ ขี้เถ้าประมาณ1 กิโลกรัมนี่นะครับกะเอาพี่น้องประมาณเอา กะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเด้อเอามาหมัก แต่ว่าตอนที่หมักนี่เราบ่ต้องใส่น้ำปานนั้นนะครับเราก็ใส่ น้ำพอแต่ท่วมขี้เถ้านะครับคนให้มันเข้ากัน แล้วก็ถิ่มไว้ หลังจากผ่านไปคืนหนึ่งตื่นเช้าเราก็กรองแต่น้ำนะครับ มาผสมกับน้ำเปล่าอีก ให้มันได้ 20 ลิตรนะครับ ให้มันพอดีถังฉีดพ่นของเรานี่แหละพี่น้อง แล้วก็เอามาฉีดมาพ่นนะครับ ทุกๆ 3 วันพี่น้อง ทุกๆ 3 มื้อ มาฉีดมาพ่นให้นะครับ โดยที่บ่มีแมงมารบกวนนะครับ หนอนก็บ่มาใกล้พี่น้อง สูตรนี้นี่ นอกจากไล่แมงได้แล้ว ยังเฮ็ดให้ผักเฮางามพร้อมพี่น้อง เฮ็ดให้ผักเฮาเขียวอยู่ตลอดนะครับ บัดนี้ย้อนไปตอนเตรียมแปลงนะครับ ในการเตรียมแปลงปลูกนี่ครับ ผมก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยขี้หมูครับพี่น้อง สองอย่าง โดยที่ผมจะเอาปุ๋ยขี้หมูมาโรยก่อนนะครับ มาโรยแปลงปลูกเฮานี่แหละ โรยให้มันทั่วแปลง แล้วก็ตามด้วยแกลบเผาครับพี่น้อง แกลบเผา เผาให้มันเป็นขี้เถ้านะครับ เอามาโรยอีกเทื่อหนึ่ง ผมใช้แทนปูนขาวนะครับ สำหรับแกลบเผาพี่น้อง มาโรยแล้วเฮาก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ถิ่มตากแดดไว้อีกมื้อหนึ่ง มื้อถัดไปนะครับ เฮาก็จั่งมาหดน้ำ แล้วก็แยกเบี้ยมาลงแปลงปลูกครับพี่น้อง จากนั้นผ่านไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมก็มาให้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวครับพี่น้อง เอามาใส่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็หดน้ำตามปกติ แรกๆ นี่ ช่วงอาทิตย์แรกผมสิหดสองเทื่อครับ สองครั้งเช้าเย็น หลังจากอาทิตย์แรกผ่านไป ผมก็จะหดเฉพาะช่วงเช้าครั้งเดียวนะครับเด้อ ช่วงเช้าครั้งเดียวเทื่อเดียวนะครับ จนกระทั่งอายุได้ 20 มื้อ 25 มื้อแล้วครับ นี่แหละครับ ผักกาด 25 มื้อ นับจากวันปลูกหรือว่าวันที่เราถอนเบี้ยมาลงแปลงครับพี่น้อง เป็นสูตรนี้แหละครับที่ผมใส่อยู่ ส่วนทางพี้ก็จะเป็นถั่วนะครับ หมากถั่วฝักยาวพี่น้อง ก็เริ่มงอกเริ่มขึ้นแล้วครับ 15 มื้อแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นค้างยามใดผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ สำหรับหมากถั่วเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เคล็ดลับของผมก็มีส่ำนี้แหละครับ พี่น้องสิเอาไปลองเบิ่งในสวนก็ได้เด้อครับเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ